คุณแม่ก้าวนะครับ ลอกสีมาสด้า M1000 นะครับ ทำสีเองนะครับ โฟกัสมาดูนะครับ นี่คือ จะลอกสีจะปะผุ กันเองนะครับทำกันเองนะครับช่วยกันทำ หน้าก็จะมันๆหน่อยนะครับเพราะว่า ไดร์เป่าผมร้อนเหมือนกันนะครับ ดูวิธีการทำครับ เป่าให้มันร้อนๆหน่อยให้สีโป้มันคลายตัวนะครับ ครับมันจะแตะง่าย อุปกรณ์ก็ เกียงนี่ก็ได้มาจากร้านตัวเองแล้วครับ ส่วน ตัวเป่าร้อนนี่ ที่เป่าผมครับ เดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปนะครับว่า ออกมาแล้วมันจะเป็นรูปแบบไหนครับถ้าเสร็จแล้ว